เจ้าชมเอามาวางไว้นิดนิด นิดนิด ไม่อยากถ่ายตัวเองหรอก ผมแก่แล้วผมดูน่ารังเกียจมากดูน่ารังเกียจมาก อันนี้เป็นเพชรพันล้านนะ เมื่อกี้ให้น้ำไปหน่อยๆอันนี้ถ้าได้น้ำทุกวันนี่จะกิ่งจะอวบมาสมบูรณ์อันนี้คือต้นตอเพชรพันล้านนะเก่าแก่เก่ากึกมากๆนะเพชรพันล้านเนี่ย อายุไม่ต้องห่วงว่ากี่ปีนะกิ่งเขาเนี่ยไม่รู้กี่ปีแล้วแต่ว่าต้นตอเนี่ย20 กว่าปีแล้วนะต้นตอ20 กว่าปี น่าจะเข้า30มั้งเนี่ยอย่างน้อยก็26นะ ต้นตอเพชรพันล้าน อันนี้เป็นเพชรพันล้านอีกต้นหนึ่งมี2ตอนะ อันนี้ตอหนึ่ง อันนี้เป็นเพชรพันล้านนะ เพชรพันล้านนะ ตอนนั้นมีราคาถึง4 ล้านบาทนะตอนนั้นสมัยนั้นนะสมัยนานมากแล้ว มีราคาถึง4 ล้านบาท แล้วก็อายุมากเขาเกิดการรากเน่านะครับผม ทางเจ้าของก็เลยเอามาเสียบกับตอไทยนะตอไทยแบบนี้จริงๆเขาไม่ได้เอาออกขายหรอกนะมันจะมีการเล็กลอดลักลอดออกมาจากสวน เอามาจากเจ้าของนะออกมามันจะมีการลักลอดออกมานิดหน่อยหน่อย ได้มา2ตอในสมัยนั้นนะ เห็นไหม อันนี้ไม่ใช่ผมเป็นคนได้มานะ พี่ที่ทำสวนเพชรบ้านนานะแกเป็นคนได้มาแกยกให้ผม2ตอนี้ แกให้ผมเอามาทำงาน อันนี้เป็นตอของเพชรพันล้าน แท้ๆ100%นะเพชรพันล้านครับผมก็จะเสียบตอไทยแบบนี้เป็นไม้ชุดแรกรุ่นแรกที่เสียบกับตอไทยที่เสียบที่เรา มารู้จักกันกับไม้เสียบไม้เสียบคือเพชรพันนาจะขึ้นปูแบบนี้นะ ก็สายพันธุ์เขาอันนี้จะเป็นตัวไทยนะอันนี้จะ เป็น <coughs> โซโคจะอยู่ในตระกูลที่ใหญ่หน่อยตระกูลคล้ายๆตระกูลยักษ์นั่นแหละแต่ไม่ใช่อาลานะ จะไม่ใช่อาลา เจ็บคอไหม <laughs> นี่แหละของแท้ หากสนใจผมจะเสียบให้ แต่ตัวนี้ไม่ใช่นะอันนี้จะเป็นเพชรบ้านนา เสียบเหมือนกัน เสียบเอาไว้เป็นต้นไม้พันธุ์นั่นแหละตัวนี้ เพชรบ้านนาอันนี้เพชรบ้านนานะเขาก็จะมาเสียบตัวไทยเช่นกันเพชรบ้านนา จะมีการ ยังไง นั่นแหละเก็บสายพันธุ์ ตัวนี้ต้องตัดทิ้งไหมไม่ตัด มี2ต่อนะเพชรพันล้าน ก็มีที่นี้แหละ ที่อื่นก็ไม่รู้ว่าจะมีแบบไหนนะแต่ว่าผมมีแค่นี้แบบนี้ อยู่ทุ่งนา ก็เชิญชมอันนี้เพิ่งมาให้น้ำวันนี้นะถ้าไม่ให้เดี๋ยวเขาจะแห้งไปหมด อันนี้ก็ดอกชั้นเดียว ทำยากนะชั้นเดียว <laughs> แค่นี้แหละ นะก็ทำสีขาวสีเหลืองบ้าง สีชมพูบ้าง สีม่วงบ้างนะก็พยายามทำนะ พยายามทำให้ได้ดีนั่นแหละ แต่จะได้ดีไหม เดี๋ยวเหมือนกับเจ้าของไม้ไหมเจ้าของไม้ไม่ค่อยจะดีเลยในช่วงนี้ ภาวะคับขันอันตรายก็เลยเกิน ขอบคุณพี่ทุกท่านด้วย อันนี้น้ำเต็มบ่อแล้ว อันนี้ลึกนะ อันนี้บ่อนี้ลึก10 เมตรเลยนะลึก10 เมตร แต่กว้างยาวเท่าไหร่ไม่รู้ ยังไม่ได้กะประมาณ มาเท่านี้แหละครับผมเดี๋ยวจะเข้าไปบ้านนะไปทำงานเมื่อกี้ผมก็ ไปซื้อยามาให้แม่แล้วก็ ไปซื้อแล้วก็กลับมาแล้วก็ไปซื้อไอ้ น้ำมันงามาให้แม่อีกรอบนึง เพราะว่าแก มีอาการปวดทั้งตัวด้วย ก็เอาน้ำมันงาไป เราจะเรียกว่า อันนี้เป็นความเชื่อนะความเชื่อส่วนบุคคล ทำการ ปลุกเสกนะ นิดๆหน่อยๆนะอันนี้เป็นความเชื่อทางอีสานเนาะ เป็นความเชื่อทางอีสานเป็นความเชื่อส่วนตัวส่วนบุคคลนะครับผมเพื่อ เป็นขวัญกำลังใจผู้ใช้นะหาก ผ่านการปลุกเสกการ นั่นนิดๆหน่อยๆนะก็ ผู้ที่มาใช้ก็จะรู้สึก ทางจิตใจรู้สึกดีขึ้นดีไว้นั่นแหละนะ ก็กระตุ้นทางจิตใจด้วย ครับผมมาแค่นี้ครับผมขอบคุณทุกท่านด้วยที่มาเยี่ยมชมขอบคุณพี่ทุกท่านที่ให้กำลังใจขอบคุณคุณป้าด้วยคุณน้าด้วย ขอบคุณครับผมก็ จบเพียงนะอันนี้มีนาแค่3 ไร่แหละไม่เยอะหรอกได้ข้าวก็ไม่กี่ถุงเพราะตรงนี้ขุดบ่อแล้วตรงนี้ก็ถมปรับที่ไปแล้ว ก็ได้ประมาณ10 ถุงปุ๋ยนะ10 ถุงข้าวเปลือกแต่ก็ต้องซื้อกินอยู่ดี อันนี้ต้องพยายามขยันหน่อยหาเงินซื้อข้าว <laughs> ซื้อข้าวสารเพราะข้าวสารเหลือสอบสุดท้ายแล้วของเดือน โอเคขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ